สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูไก่ที่ฟาร์มนะครับ ครับผม ตัวนี้นะครับเจ้าเยีย จอมโหดนะครับ หลุดแซมนะครับ ตอนนี้ก็รออายุรอ ผลเต็มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูที่เหลือนะครับ ตัวนี้เพิ่งนวมนะครับ จะออกชน ประมาณกลางเดือน มิถุนายนนะครับ นี่ครับ3ตัวนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะออก เจ้าสีนินครับ มาดูเจ้าก้าวไก่ อันนี้ก็เหลืออีกนวมหนึ่งนะครับ
วันนี้ว่าคุยก็ว่าเสียคอหามาถูตั้งโต
ไว้วิ่งสุ่มนะครับ
ที่ร้อยเอามา โอ้ยอันนี้หล่นหางเลย
นี่มือเลี้ยงนะครับ มาดู
เพิ่มพลัง
ยาชนนะครับ ก็มี เหลืออยู่แค่นี้นะหมดนะครับยังไม่ได้ไปซื้อ
เอกวิ่งไปแล้วเอก มันเห็นหรือไง
ไม่เห็นหรอก
วิ่งตามเลย
เห็นแล้วน้ำแข็ง
บรรยากาศตอนเช้านะครับ
มันรู้อ่ะ
เอาละ
ขอบคุณครับ